เลือกคนรักแบบไหนที่รักเราถึงแก่นวิญญาณ เคยสงสัยไหมว่ารักแท้ที่ไม่ได้ต้องการการป่าวประกาศ แค่สัมผัสได้ลึกซึ้งถึงหัวใจ มันเป็นแบบไหน ในวันที่โลกโหวกเวกเสียงดัง ลองมองหาความรักที่กระซิบแผ่วเบาอยู่ข้างๆ เป็นตัวตนที่ไม่ต้องการการแสดงออกเพื่อใคร แต่คอยปกป้องคุณอยู่เงียบๆ ความรักแบบนั้นไม่ใช่จะเผยตัวแค่ตอนที่คุณสดใส มีรอยยิ้ม หรือแข็งแกร่งเท่านั้น แต่จะยิ่งชัดเจนในยามที่คุณเหนื่อยล้า สับสน หรือแม้กระทั่งตอนที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังจะแตกสลาย จงเลือกใครสักคนที่พร้อมจะอยู่ตรงนั้นกับคุณ ในความเงียบงันในเงามืด ในมุมศักดิ์สิทธิ์เร้นลับของจิตวิญญาณคุณ เพราะรักแท้ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดัง คุณจะรู้สึกได้เองจากวิธีที่เขาโน้มตัวเข้ามาในตอนที่คุณพยายามตีตัวออกห่าง จากวิธีที่เขาปกป้องชื่อเสียงของคุณลับหลัง จากความภักดีที่ไม่เคยสั่นคลอน แม้ในยามลำบาก คุณต้องการใครสักคนที่ประคองหัวใจคุณ ราวกับเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ไม่สะทกสะท้านต่อความจริงในตัวคุณ ใครที่ไม่เรียกร้องให้คุณต้องมีความสุขเสมอ เพื่อพิสูจน์คุณค่า ใครสักคนที่รักคุณลึกซึ้ง กว่าแค่เสน่หาภายนอก ลึกกว่าความพยายาม หรือภาพลวงตาของเคมีที่เข้ากัน นี่ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยอยู่แค่เปลือกนอก แต่มันหยั่งรากลึกถึงแก่นวิญญาณ ยึดเหนี่ยวด้วยความเคารพอย่างแท้จริง เขามองเห็นคุณไม่ใช่แค่ในยามที่คุณเปล่งประกาย แต่เมื่อในวันที่คุณพังทลาย และยังเลือกที่จะอยู่ เขาอาจไม่ได้พูดคำที่สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่เขาจะยืนหยัดเคียงข้างคุณในกองไฟ เมื่อคำพูดใดๆก็ไม่อาจช่วยได้ เขาอาจไม่เข้าใจพายุในใจคุณทั้งหมด แต่เขาจะกางร่มให้ โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยขอ เขาจะรับฟังไม่ใช่แค่เสียงพูดของคุณ แต่ยังฟังเสียง ความเงียบในใจคุณด้วย ความรักแบบนี้ไม่ต้องการแสงสปอตไลท์ มันมั่นคงเสมอในความเงียบ เขาจะยืนหยัดเคียงข้างคุณ ไม่ใช่เพื่อเสียงปรบมือ แต่เพราะจิตวิญญาณของเขารับรู้ถึงตัวตนของคุณ เพราะความจริงแท้ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดัง เพื่อส่งพลัง และการมีอยู่จริง ก็ไม่ต้องการข้อพิสูจน์ใดๆ ดังนั้น จงรอ รอใครสักคนที่ไม่ต้องให้คุณพยายามโน้มน้าว ถึงคุณค่าในตัวเอง รอใครสักคนที่ไม่ตกหลุมรัก เพียงหน้ากากที่คุณสวมใส่ แต่รักในตัวตนอันเปลือยเปล่าของคุณ รอใครสักคนที่ไม่เพียงชื่นชมความสุขของคุณ แต่ยังโอบกอดความเศร้าของคุณไว้ได้ ใครที่ไม่หวาดหวั่นต่อความเข้มข้นในตัวคุณ แต่กลับน้อมรับมันด้วยความเคารพ ใครที่ไม่เคยขอให้คุณเป็นน้อยลง แต่กลับเปิดพื้นที่ให้ทุกสิ่งที่คุณเป็น เพราะนี่คือรักแท้ รักในระดับจิตวิญญาณ โซลฟ และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ความรักชนิดนี้ที่เฝ้าปกป้องคุณในความเงียบ ที่ยืนหยัดในวันที่ยากลำบาก ที่เอ่ยความจริง ท่ามกลางโลกแห่งการเสแสร้ง นั่นแหละ คือรักแท้ถึงแก่นวิญญาณ และมันเปลี่ยนทุกอย่างได้จริงๆ หากบทความนี้สัมผัสใจคุณ ลองแบ่งปันออกไป อาจมีใครอีกคนที่กำลังรอคอย ที่จะเชื่อว่า รักแท้แบบนี้มีอยู่จริง และใช่ มันมีอยู่จริง
ศิริอารยาสัจธรรมแท้ปลดปล่อยจากพันธนาการ สู่เสรีภาพที่แท้จริงในโลกแห่งความรัก Oneness ความเป็นหนึ่งเดียวเชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยรักและเมตตา นำพาโลกไปสู่สันติสุข